แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้วันนี้นะคะงวดวันที่19นะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ เซียนก็มั่นใจนะคะเหมือนเดิมนะคะในชุด เด่นนะคะชุด2ตัว3ตัว4ตัวแล้วก็2ตัวล่างเน้นๆไปที่ชุด4ตัวนะคะ เด่น8นะคะรองที่เลข2ชุด ตัวเด่นนะคะเด่น8เด่น7เด่น2เด่น6เด่น5 8 5 8 7 8 5ตัวเด่นเป็น8 7 7 8เส้นให้ไปกลับน้ำเด้อตัวนี้นะคะ งวดนี้นะคะระวังเบิ้ลนะคะระวังเบิ้ลด้วยนะคะ จับกลับไปกลับมาเอาด้วยนะคะชุด4ตัว นะคะ2772ไปกลับน้ำเด้อ2772 2ตัวล่าง26 86เนี่ย86 68เด่นบนเด่นล่างนะคะก็จะเป็นปากกาสีแดงนะคะที่เซียนวงกลมให้นะคะ 587นะคะ622 8267 6575และ8855นะคะ งวดนี้นะคะเซียนให้เบิ้ลนะคะมีเบิ้ลอยู่3คู่นะคะ8822และ55นะคะส่วนตัวที่เซียนเน้นนะคะก็จะเป็นที่22ชุด4ตัวนะคะไปกับเน้น8627นะคะท่านผู้ชมก็แคปหน้าจอไว้นะคะ แนวทางหวยลาวนะคะของเซียนใบ้วันนี้นะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ สูตรคำนวณหวยนะคะมีเข้ามีหลุดนะคะก่อนจะลงทุนนะคะมีความเสี่ยงสูงนะคะคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมรอไป ชุดร่วมเซียนนะคะของเซียนใหม่พ่อเฮงนะคะ เลขตัวเลขที่มาชนกันนะคะแอดสรุปมาเข้ามา 3-4 งวดติดนะคะ ตัวที่เซียนชนกันนะคะเลขเด่นเซียนนะคะ